มึงไปกับเขาเมื่อวานไม่เบอร์ไหนเออพูดดัง
เบอร์อะไร เขาขอตังค์เหรอ
ใช่ จะใส่น้ำน้ำสต๊อกอยู่ใน ถ้วยนะ
มันต้องมันต้องผัดก่อนอะไรก่อนนะเนี่ย
ถั่วไง
ถั่วก่อนเหรอ
อ่า
นี่มันจะสุกช้าสุกช้ากว่าเหรอ
ที่ตามไปถึงเราจะใส่ถั่วลันเตาไปก่อนนะคะ เราจะผัดถั่วลันเตาใส่หมูนะคะ อืม ผัดถั่วลันเตานะคะผัดถั่วลันเตาให้หมูกิน
ไฟไม่พอแรง
เดี๋ยว ลองก่อนแป๊บนึง
เมื่อกี้ได้เจียวแล้วมันอยู่
เดี๋ยวอันนี้น้ำมันหมูนั่นแหละ
เอาละ
มันพอก็ใส่อีกทีในหม้อ ขอหมูปรุงแล้วนะ นี่เราจะใส่ต้นหอมขึ้นช่ายลงไปนะคะ
ยังไม่ปรุงใช่ไหม
ยัง
ไม่ต้องแป้ง ไม่จะผัดครับ ไม่กินสักพักหนึ่ง
นี่กินเมนูผักนะคะผัดถั่วลันเตาใส่หมูใส่ขึ้นช่ายใส่ต้นหอมกระเทียมนะคะ ใส่ซีอิ๊วนะคะ น้ำมันหอยอะค่ะตามด้วยน้ำมันหอยนะคะ น้ำมันหอย
แต่ว่าหมูมันหมักแล้วเนาะ ชิมก่อนนะมันจะเค็มไหม
เค็มก็ตัดน้ำสต๊อกลงไปหน่อยนึง ชิมเลย
หน้าตาน่ากินอยู่นะ
อย่าอย่าอย่าเพิ่งจิ้มลูกยังไม่ยังไม่หมด ยังไม่จิ้มยังไม่จิ้มนะคะ
รอก่อนรอก่อน มันไม่แป้ง
อืมแม่มาแล้วขนมลูกมันนะ
ร้อนอะไรเนี่ย
ร้อนตักเครื่องปรุงใส่ค่ะ รสดี
กินก่อน พอดีแล้วอ่ะ เกลือนิดนึงก็ได้นะไม่ต้องหรอก เดี๋ยวบ่นเค็ม แต่ไหนเนี่ยจาน
ว่าเข้าของเนาะเก็บมาซักให้หมดนะเสื้อผ้าผ้าห่มหมดนะลูกนะ ผ้าปูต้องซักด้วยนะวันนี้
ยังไม่ตื่นเหรอคะ ข้าวเสร็จแล้วนะคะ กินแต่ผักเลยวันนี้ กินเพื่อสุขภาพค่ะ กินผักเพื่อสุขภาพนะคะ
กินซะ นั่นแบ่งให้ chicken baby chicken กิน
เสร็จแล้ว
baby chicken แบ่งแบ่งให้กิน
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว หมดไหมเนี่ย
หมด
โอ้หมดเนาะ
จานใหญ่ขนาดนั้นจะไม่หมด
หมดเหรอ
หมด
ไม่ไหวแล้วเนี่ย
วางสิวาง วางได้นะคะ เอาตุ๊ ลองไปลองชิมนี่ก็ได้
จากนี้ก็ได้กินได้หมด เทรสเลย
หน้าตาก็จะน่ากินแบบนี้นะคะ
อืมโอ้โหสะบัดขนาดนี้
แค่นี้นะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะขอบคุณค่ะขอตัวไปกินข้าวก่อนนะ